สวัสดีครับมาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนเช่นเคยเนาะเหมือนทุกทีนะครับ ก็ เปลี่ยนห้องใหม่บรรยากาศใหม่แสงจะจ้าๆหน่อย ก็ไม่ว่ากันเนาะแสบตานิดๆแล้วกันพอดีช่วงนี้หิวแสง <laughs> ก็พูดไปครับพูดไปพูดเล่นเฉยๆนะครับ ก็มีความรู้ดีๆมาฝากเนาะก็เหมือนกับทุกทีนี่แหละ ก็ผมก็ สังเกตเห็นหลายทีละ ไก่ที่บ้านเนี่ย มันชอบไปกินขี้เถ้าจากเศษไม้นะเราเอามาก่อไฟเนาะ เราก่อไฟ แล้วก็มันก็จะเหลือขี้เถ้ามาแล้วไก่มันก็ชอบไปกิน ก็เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันว่ากินแบบไหนแล้วกัน ทุกคนเห็นคลิปที่ผมขึ้นให้ดูกันหรือยังครับถ้าเห็นแล้วก็งงกันไหม สำหรับตัวผมเองแรกๆก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไก่มันไปกินขี้เถ้าทำไมเนี่ย แล้วทำไมมันต้องกินขี้เถ้า แล้วผมก่อไฟไว้ตอนเย็นเนี่ยพอไฟมอดลงหรือขี้เถ้าตอนเช้าเห็นว่าตอนเช้ามีขี้เถ้าพอไปทำงาน กลับมาอ้าวขี้เถ้าหายหมดมีรอยไก่เขี่ย เอ้ยมันเขี่ยมันก็ต้องหกแถวนั้นดิมันไม่หกดิ มันหายไปเลยเหมือนกับใครตักไปทิ้ง ถามคนในบ้านก็ไม่มีใครตักทิ้ง พอมานั่งสังเกตดูอ๋อไก่มันมากินขี้เถ้า ไก่มันมากินขี้เถ้าไปหมด เราก็งงดิเอ้ยแล้วมึงจะกินขี้เถ้าทำไมข้าวโพดก็มีข้าวเปลือกก็มี งงกันไหมครับ คนที่งงก็งงเนาะคนที่ไม่งงก็คงไม่งงแหละแต่แรกๆผมก็งงว่ามันกินเพื่ออะไร ทีนี้ เราต้องมาศึกษากันดูก่อนว่า ในตัวขี้เถ้าเนี่ย มันมีสารอาหารอะไรอยู่ทำไมไก่ถึงไปกิน บางคนก็รู้ละบางคนก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเลยว่า ผมไปไล่ศึกษากันมาพักหนึ่งละ ในขี้เถ้าเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยธาตุโพแทสเซียม นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวก แคลเซียมคาร์บอเนต แล้วก็แมงกานีสสังกะสีเหล็กพวกนี้นะครับก็ย่อยๆไล่ๆลงมา แต่หลักๆเลยคือโพแทสเซียมนะครับมันมีรสเป็นด่างนะพวกเนี้ย ทีเนี้ย ไก่กินไปเพื่ออะไร ก็ยังงงอยู่ เรารู้แล้วแหละกินไปเพื่อให้ร่างกายมันดีขึ้นน่ะแต่ไปกินแล้วเพื่อบำรุงอะไรของมัน ถ้าเป็นตระกูลพวกโพแทสเซียมกับแคลเซียมพวกเนี้ยหลักๆเลยคือ1จะไปเสริมพวกกระดูก เสริมกระดูกเนาะ มันจะเป็นถ้าเป็นโพแทสเซียมมันจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกเกลือแกงพวกเนี้ย เป็นเกลือคุณสมบัติคล้ายๆกันคือไปช่วยบำรุงหัวใจ ไปช่วยบำรุงโลหิตพวกนี้บำรุงกล้ามเนื้อพวกนี้เนาะก็คือสัตว์มันรู้ไงว่าสิ่งพวกนี้มันมีประโยชน์ แต่กินในปริมาณมากไม่ได้มันต้องกินนิดๆหน่อยๆที่บ้านมีไก่หลายตัวไก่ก็ไปกิน แต่หลายตัวช่วยกินก็เลยหมด ทีเนี้ยในโพแทสเซียมเนี่ยเราจะบอกว่าโพแทสเซียมมีประโยชน์ยังไงเนาะแล้วก็จะได้รู้ว่าไก่ไปกินเพื่ออะไรกัน สำหรับตัวโพแทสเซียมเนี่ยเดี๋ยวผมได้ข้อมูลมาก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยแล้วกัน ตัวโพแทสเซียมเนี่ย ที่ว่าประโยชน์คร่าวๆของมันเลยนะ ก็คือ ตัวแรกเลย ที่ผมไปไล่ๆดูมาแล้วก็เม้งๆมานะครับก็คือช่วยให้ร่างกายเนี่ยหัวใจเต้นเป็นปกติครับ แล้วก็ช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ แล้วก็ช่วยทำให้มีสติปัญญามีจิตใจที่ สดชื่นร่าเริงแจ่มใสตัวนี้น่าจะหมายถึงว่าเป็นการเป็นควบคุมสภาวะจิตใจมากกว่านะครับก็คือเอาง่ายๆสรุปแล้วว่าคือโพแทสเซียมเนี่ยไปทำให้กล้ามเนื้อ ทำงานได้ตามปกติสมองเราทำงานตามปกติละกัน แล้วก็ด้านในขี้เถ้าเนี่ยด้านมีทั้งโพแทสเซียมมีแคลเซียมมีพวกเหล็กพวกสังกะสีก็คือก็ค่อนข้างครบก็คือเอาง่ายๆค่อนข้างครบ ในส่วนสารอาหารของตัวพวกแคลเซียม พวกเกลือพวกนี้ ทีนี้มันก็เลยไปกินเพื่อให้ร่างกายมันน่ะสมบูรณ์แข็งแรงไม่ขาดสารอาหารละกันเนาะ ก็อธิบายกันง่ายๆประมาณนี้ ก็ เอาคลิปเอาความรู้มาฝากนิดๆหน่อยๆบางทีบางคนบอกเอ้ยขี้เถ้าแม่งหายหมดเลยที่บ้านก่อไฟไว้ไก่มาเขี่ยทำไมนักหนาไก่มันมาเขี่ยไปกินครับ ไก่มันเขี่ยไปกินนี่แหละไก่มันกินเข้าไปนี่แหละ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้า EP ถัดๆไปมีความรู้อะไรดีๆเดี๋ยวผมจะเอามาฝาก แต่ตอนนี้ผมคิดออกแล้วว่าจะมาพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวผมตั้งคำถามให้เพื่อนๆไปเดากันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาเฉลยใน EP ถัดๆไปแล้วกันเนาะ ก็เคยสงสัยไหมว่าไก่เนี่ย ไก่นะจะกินก้อนหินเป็นก้อนๆก้อนๆเข้าไปในท้องมันนะเพื่ออะไร เคยสงสัยไหม ถ้าสงสัย ก็รอฟังดู EP ต่อไปว่ามันคืออะไรทำไมไก่ต้องกินไอ้พวกก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนกรวดเล็กๆก้อนหินเล็กๆเนี่ยเข้าไปในท้องมันด้วย แล้วมันจะไม่ติดกระเพาะไม่ติดไส้หรือไม่อะไรเหรอเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมมาเฉลยให้ฟังว่า มันเป็นเพราะอะไรไก่ถึงกินพวกก้อนหินพวกนี้เข้าไป เนาะไก่ถึงกินก้อนหินเข้าไป แต่ EP เนี้ยใครรู้แล้วก็คอมเมนต์ตอบได้เลยไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าใครไม่รู้ก็รอดู EP หน้าแล้วกันEP นี้ก็ล่ำลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ EP ถัดไปแล้วกันนะครับ มีความรู้ดีๆก็จะมาฝากเพื่อนๆ เหมือนทุกเคย บางคลิปวิดีโออาจจะไร้สาระไปนิดนึง บางคลิปอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็สไตล์ผมครับบรรหารฟาร์มครับ พูดเอาให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วกัน ไม่ต้องไปลงลึกอะไรมากมาย เอาแบบว่าบ้านๆเข้าใจง่ายๆ ก็พอละ ครับผมล่ำลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ